สวัสดีครับ ผมเป็นตัวแทนจากโรงเรียนเศรษฐเสถียรในพระราชูปถัมภ์ ผมมานำเสนอโครงงานเรื่อง เครื่องดักจับคราบน้ำมันอัจฉริยะด้วย AI โครงงานนี้ได้นำมาพัฒนาต่อยอดเพิ่มเติมจากโครงงานที่ผ่านมาดังนี้ 1. เริ่มแรกใช้ขวดน้ำกัลลอนสีขาวเป็นแกน แต่มีการดูดซับน้ำมันได้น้อย 2. พัฒนาโดยใช้ผ้าเป็นแกน ซึ่งดูดซับน้ำมันได้ดี แต่มีการดูดซับน้ำปะปนมาด้วย 3. ได้พัฒนาเป็นสายพานลำเลียง PVC ทำให้ดักจับคราบน้ำมันได้ดีมาก ปัญหาทำไมถึงได้ทำโครงงานนี้ ปัญหาการปนเปื้อนของคราบน้ำมันในแหล่งน้ำเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมที่สำคัญ และเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่อง เกิดจากอุบัติเหตุทางทะเล หรือการทิ้งของเสียจากกิจกรรมทางอุตสาหกรรม หรือการรั่วไหลจากระบบขนส่งน้ำมัน ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อสัตว์น้ำ พืชน้ำ ชายฝั่งทะเล และแหล่งน้ำจืด จากข่าวการรั่วไหลของน้ำมัน ซึ่งมีวิธีแก้ปัญหาหลายวิธี เช่น การใช้สารเคมีดูดซับ หรือการใช้เครื่องจักรกลในการกวาดคราบน้ำมัน แต่มีค่าใช้จ่ายสูงมาก คณะผู้จัดทำจึงคิดประดิษฐ์ เครื่องดักจับคราบน้ำมันอัจฉริยะด้วย AI วัตถุประสงค์ของโครงงาน อุปกรณ์ที่ใช้ในการทำโครงงาน ขั้นตอนการทำงานของโครงงาน ขั้นตอนและวิธีการออกแบบ เริ่มต้นด้วยการประชุม ปรึกษากันในกลุ่ม เพื่อเลือกหัวข้อเสนอครูที่ปรึกษา จากนั้นประชุมปรึกษาการดำเนินงานและแบ่งหน้าที่ ปรึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านต่างๆ ออกแบบสิ่งประดิษฐ์ และกำหนดวัสดุอุปกรณ์ที่ใช้ 2. การสร้างชุดคำสั่ง เขียนชุดคำสั่งด้วยโปรแกรม KitBright IDE ใช้กล้อง Husky Lens สำหรับส่งข้อมูลให้แกนหมุนดักจับคราบน้ำมันทำงาน พร้อมรีดน้ำมันจากแกนหมุน 3. ประดิษฐ์ชิ้นงานตามที่ออกแบบไว้ 4. การทดสอบประสิทธิภาพการทำงาน สามารถตรวจจับและกำจัดคราบน้ำมันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ เมื่อทดสอบประสิทธิภาพเสร็จแล้ว สามารถสรุปผลการทดลองได้ตามตารางดังนี้ค่ะ ผลสรุปดังต่อไปนี้ 1. เครื่องดักจับคราบน้ำมันอัจฉริยะด้วย AI สามารถตรวจจับและกำจัดคราบน้ำมันได้อย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ นักเรียนได้เรียนรู้การออกแบบและพัฒนานวัตกรรมด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ปัญญาประดิษฐ์ AI และบอร์ดสมองกลฝังตัว คิดไบรท์ผ่านการทำโครงงานที่สามารถแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมได้อย่างเป็นรูปธรรมสำเร็จตรงตามคุณสมบัติที่ได้กำหนดไว้ พวกเรานำเครื่องดักจับคราบน้ำมันอัจฉริยะด้วย AI ไปทดสอบประสิทธิภาพ และนำไปใช้ในลำคลองของชุมชน